สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ สงสัยจะได้พวกเมล็ดพันธุ์ที่ไม่สมบูรณ์จริงๆ ระยะเวลาเก็บเกี่ยวมันต้องได้แล้วไง แต่มันไม่ได้ไง <coughs> น้ำท่วมน้องว่าดีกว่าฝนแรง พี่ว่าน้ำแห้ง ให้ฝนแรงเสียยังดีกว่า น้ำท่วมปีนี้ทุกบ้านล้วนมีแต่คราบน้ำตา พี่หนีน้ำขึ้นบนหลังคา น้ำตาเอ่อคลอสายชน น้ำท่วมไต้ฝุ่นกระหน่ำซ้ำสอง เสียงพายุก้อง เหมือนเสียงของมัจจุราชบน น้ำท่วมที่ไหนก็ต้องเสียใจด้วยกันทุกคน เพราะต้องพบกับความยากจน เหมือนคนหมดเนื้อสิ้นตัว บ้านพี่ก็ถูกน้ำท่วมเหมือนกัน ที่ปทุมธานีนั้น เหมือนกันไปทุกครอบครัว พื้นนาแน่พอแล้วเลิก จำไม่ได้ก็บุ๋งบุ๋งเอา นี่ อย่างที่เราบอกนะ ถ้าเราปลูกอะไรก็แล้วแต่แล้วเราได้ผลผลิตของเราเองอ่ะ เก็บเอาไว้เพื่อที่จะขยายพันธุ์ต่อนะ เข้าใจใช่ไหม เก็บเอาไว้เลย ไม่ว่าจะเป็นพืชผักข่าตะไคร้ใบมะกรูดยี่รา แมงลักโหระพา ทุกชนิดเลย ถั่วเธอ ถั่วฝักยาว พริกพริก เก็บเอาไว้ขยายพันธุ์ต่อ เพราะเราจะได้เป็นเมล็ดพันธุ์ โอ พี Open Breed ที่สามารถขยายต่อได้ไม่รู้จบ แต่ที่เราไปซื้อเป็นซองๆเนี่ย เราเชื่อว่าหลายคนน่ะ พยายามซื้อมาแล้วก็มาปลูกมาเพาะ แต่มันไม่ได้ผลเป็นที่น่าพอใจ อย่างเนี้ย อันเนี้ย เราก็มั่นใจว่าต่อต่อไม่ได้นะ ผักชีนะ ไม่สามารถที่ขยายพันธุ์ต่อได้ แล้วยิ่งนี่เป็นขึ้นช่ายด้วยนะ พวกเนี้ย สี่ห้าวัน สี่ห้าวันห้าสิบวันก็เก็บเกี่ยวได้แล้วนะ สะระแหน่ก็เหมือนกัน เนี่ย งอกมาดีดีนะผักชีนะที่เป็นซองๆซื้อสั่งจากอินเทอร์เน็ตนะ ที่ใส่มาเป็นไม่มี ไม่ใช่แบรนด์ด้วย มันงอกมาดูดีไหมเห็นแล้วก็ดีใจ แต่สุดท้ายแล้ว มันทำให้เราแค่ดีใจ มัน เคยแบบหลายรอบแล้วพยายามจะเลี้ยงเพื่อที่จะเลี้ยงให้เป็นเมล็ดพันธุ์มันก็บางทีก็ไม่งอกเลยหมดซองก็ไม่งอก อันนี้ก็เหมือนกันบำรุงยังไงก็ยังดูเขา เดี๋ยวรอดูไปเรื่อยๆนะสะระแหน่เนี่ย หลายๆยี่ห้อนะเมล็ดพันธุ์ค่อนข้างด้อยคุณภาพแล้ว เนี่ยจริงๆอะขึ้นช่ายเนี่ยตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมอะ สิงหากันยาดูแล้วมันโตอยู่แค่นี้ นี่ เห็นไหม ปกติมันจะต้องโตกว่านี้ใช่ไหมขึ้นช่ายอ่ะ ก็ทำใจเหอะพวกเรา แต่เราก็ไม่อยากยอมแพ้นะ เราจะต้องแบบ ส่งเสียงหน่อยเพราะกลุ่มคนรักการปลูกนี่หลายคนนะ ซื้อเป็นซองมาผักชีนี่ไม่งอก ไม่ประสบความสำเร็จและไม่ ขยายต่อไม่ได้ด้วย อันนี้เป็นพวกเมล็ดพันธุ์ ที่เรา กินเสร็จแล้วมาเพาะนี่อะโวคาโดอย่างนี้อันนี้เงาะอย่างนี้เงาะเอ่อแล้วก็อะไรอีก กระท้อนงี้ อืมสวัสดีกับป๊าป๊า Good morning เนี่ยป๊าป๊าเรา สุขภาพค่อนข้างดีทีเดียว นี่โหระพา พวกเราเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้นะแล้วก็เอามาหวานๆโรยไว้เนี่ย เอามาหวานๆโรยไว้นะถ้า เลี้ยงให้เป็นเมล็ดพันธุ์สักต้นหนึ่งก็ได้ เข้าใจไหม แล้วก็เอาเมล็ดพันธุ์มาหวานๆโรยไว้ เนี่ยตัดยอดปักชำมันทั้งนั้นเลยเนี่ยตัดยอดปักชำติดง่ายเนี่ย เด็ดยอดแล้วทิ่มลงดินเลย นี่ เนี่ย หลายคนก็ยังไม่สำหรับมือใหม่หัดปลูกนี่ยังไม่รู้นะหลายเรื่องบางคนเขาก็มัวแต่ทำงานนะพอเกษียณมาเงี้ยเขาก็เพิ่งจะมาเริ่มที่จะปลูกนู่นปลูกนี่กินเพราะฉะนั้นเวลาทำคลิปอ่ะให้คิดอยู่เสมอว่าทำคลิปให้คนที่เขาไม่รู้ดู ส่วนคนที่รู้แล้วเขาเลื่อนไปเองอ่ะ เนี่ย เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะได้โหระพาอีกหนึ่งต้น อันนี้มันเพาะไปงั้นเองอ่ะคนรักการปลูกมันก็อย่างนี้แหละชอบเพาะนู่นเพาะนี่เนี่ยเพาะเสร็จแล้วก็ไม่รู้จะไปปลูกตรงไหนอ่ะ ชอบเอามาฝังฝังเอาเม็ดมาฝังฝังไว้เอาวงอะโวคาโดเนี่ย แล้วก็มีอีกเรื่องที่หลายคนยังไม่รู้นะ เห็นมะกรูดไหม ตัดกิ่งปักชำติดนะจ๊ะ ซึ่งหลายคนยังไม่รู้นะเนี่ยเอากิ่งโล้นๆอะไรเงี้ยตัดแล้วมาทิ่มแล้วตัดใต้ข้อนะกิ่งเล็กกิ่งใหญ่ตัดเลย เนี่ยกิ่งเล็กกิ่งใหญ่ตัดมา เดี๋ยวทุกคนใจนั่นเอง ไม่ติดก็ปักใหม่ หืม
เอาเส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วดีกว่า
ป๊าป๊าก็กินไอ้นั่นไปเลยต้มลวกนู่นลวกนี่หมดละเดี๋ยวกัน อืมต่อต่อ หลายคนรู้แล้วหลายคนยังไม่รู้ เนี่ย พวกนี้ติดรากหมดแล้วรากเดินหมดแล้ว นะ อยากให้ทุกคนรู้ว่ากิ่งมะกรูดกิ่งมะนาวเนี่ยสามารถตัดปักชำได้ ซึ่งหลายคนก็ยังไม่รู้หลายคนรู้แล้วเนี่ยอย่างเงี้ยถอนมาก็มีรากแล้ว เนี่ยตัดกิ่งมาทิ่ม เดี๋ยวก่อนหาอะไรมางัดก่อน นี่เดี๋ยวเอานี่ออกก่อนนะ เดี๋ยวเอา เอาโหระพาตัดมาจิ้มกันนะ จิ้มตรงไหนก็ได้แล้วแต่ ถ้าจิ้มตอนเย็นๆจะดีมากเลย ถ้าจิ้มตอนเช้าก็อย่าให้โดนแดดหาอะไรมาครอบเข้า นี่จิ้มเข้าไปเดี๋ยวเราก็จะได้ โหระพาอีก ปลูกได้ต้องขยายเป็น เดี๋ยวค่อยริดใบออกกันคายน้ำ นี่ ริดใบออกงี้ นี่ เดี๋ยวเราจะให้ดูอะไร ดูต้นนี้นะเขาจะมีรากแล้วนะ จริงๆอะอยากจะทำคลิปแบบ นี่นี่ด้วย อันไหนที่ที่ไม่ติดก็ไม่เป็นไร นี่ ให้ดู เห็นไหมจ๊ะเนี่ย เขาจะมีรากออกมางี้นะ เนี่ยเอาไปปลูกมองไหนก็ได้ หรือจิ้มมองนี้ก็ได้อ่ะ <laughs> จิ้มต่อตรงนี้แหละ ฝากด้วยนะจ๊ะเอาจริงจูฉ่ายมาด้วยนะ หลายคนรู้แล้วหลายคนยังไม่รู้ พยายามปัก ตัดหลายๆกิ่งหลายๆขนาดน่ะ เพราะเราไม่รู้ว่ากิ่งไหนที่เขาจะสมบูรณ์กิ่งไหนไม่สมบูรณ์นะไม่มีใครรู้ เนื่องจากเราไม่มี พวก เอ่อเครื่องไม้เครื่องมือมา ทำอะไร มาวัด ค่าของดินไง ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือมาวัดดูว่า กิ่งพันธุ์สมบูรณ์ไหมอะไรแบบนี้ เห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ย ตัดมาทิ่ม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  อันนี้ก็ เนี่ยตัดมาจิ้ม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 แบบเนี้ย มีมีรากยัง ดูสิ เนี่ยมีรากแล้วเห็นป่ะ เห็นไหม เห็นหรือเปล่าว่าสามารถตัดกิ่งปักชำได้เนี่ยมะกรูดเนี่ย มีรากก็จิ้มตรงนี้เลยนะ เอาเลยนะ อืม กิ่งปักชำมันก็จะโตช้าหน่อย แต่มันก็จะโต เรื่อยๆใจเย็นๆ นี่ เนี่ยสองกิ่งนี้ก็มีแล้วเนี่ยมีรากหมดแล้วนี่กิ่งนี้ก็มีรากเนี่ย เพราะฉะนั้นต้องรู้ไว้ว่าต้นมะกรูดตัดกิ่งปักชำได้ นะจ๊ะแล้วกิ่งพวกเราเนี่ยเอาไปขยายต่อได้เนี่ยก็ตัดกิ่งปักชำติดง่ายๆ นี่ ยี่หร่านะยี่หร่านะตัดยอด ริดใบออก นี่ หลายคนก็รู้แล้วหลายคนริดใบออกก่อน นี่นะริดใบออกก่อนนะ นี่นะ เห็นไหม ตัดเลย นี่ นี่นะ นี่จิ้มลงดิน จิ้มตรงไหนอะจิ้มปากจิ้มตรงนี้แหละ ดินบ้านเราจะร่วนซุยเนื่องจาก เราใช้ปุ๋ยน้ำหมักนี่ไง ปุ๋ยน้ำหมัก นี่ตอนกิ่งไว้สามกิ่งเนี่ยกิ่งไต้หวันสตรอเบอรี่ มัมรี่เขาตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอินใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น ตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมัมรี่เขาตาเที่ยงนครพนมด้วยนะจ๊ะทุกๆคน ไปติดต่อหาซื้อต้นมงต้นไม้ต้นพืชนะที่ช่องเดโชสุขอินหรือช่องคุณหน่อยบ้านไร่ของพยอมก็ได้ พวกเราน่ะเป็นกลุ่มคนที่ ซื่อสัตย์สุจริต ทำอาหารกินสุจริตอ่ะเออ ไม่ใช่พวก ขอยังไง ขอเบอร์โทรศัพท์ก็ไม่ให้ไอ้พวกในเฟซเนี่ยไอ้พวกมิจฉาชีพอ่ะไม่รู้ไปเอารูปใครเข้ามาหูงามมากเลยดีดี หลอกขายไปไอ้พวกนี้เวรกรรมจะตามทันนะ ไม่ช้าก็เร็ว มันสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นเขา มันสร้างความมันไม่ได้ทำ เอ่อสร้างความเดือดร้อนให้กับคนคนเดียวนะ คนที่โดนหลอกเห็นปะครอบครัวก็เดือดร้อนอ่ะ เวรกรรมมันมีจริงไอ้พวกนี้มันสะสมความชั่วของมันไปเรื่อยๆ สักวันหนึ่ง นี่เราขยายแล้วนะ พวกมันจะรู้ซึ้งถึงกรรมที่มันได้สะสมมาไว้ เชื่อเรา อันนี้ไม่ค่อยหวังว่ามันจะได้แล้วนะ เนี่ยผักชีหมองเนี้ย ถึงมันจะงอกมาดูดีนะ แต่ จะถามว่า ความหวังว่าจะให้เขาเป็นเมล็ดพันธุ์แล้วเราจะขยายต่อ ไม่มีความหวังหรอกบอกตรง ไม่หวังด้วย อันนี้ก็ของน้องหนวด เอ่อ ตัดกิ่งปักชำติดง่ายนะ peanut butter เนี่ย ยอดอ่อนๆนี่กินอร่อยอร่อยนี่ หลายคนยังไม่รู้นะ ยอดอ่อนเนี่ย ยอดอ่อนๆเนี่ย กินกับส้มตำราดน้ำตกซุปหน่อไม้น้ำพริกต่างๆ ยำต่างๆ อย่างแซ่บเลย อืม มันปูก็ตัดกิ่งปักชำติดง่ายๆนี่อย่างนี้ เห็นนี่ปะ เห็นไหม มันปูเนี่ยเขาจะมีสารต้านมะเร็งค่อนข้างสูง คือมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงไง ตัด ตัดแบบนี้นะ เอา มองเนี้ย นี่เอา <laughs> ตาไม่ดีว่าเท่าเลยเฮ้ย นี่ตัดใต้ข้ออย่างนี้ เห็นใต้ข้อไหม ใต้ข้อนะ ตัด นี่ แล้วก็ทิ่มลงดิน เอาข้อให้ลงดิน ตัดก่อน นี่ อุ้ย นิดใบออก จิ้มเข้าไป เดี๋ยวเราก็ได้อีกหนึ่งต้นเลย นี่ นี่ เดี๋ยวเราก็จะได้มันปูอีกหนึ่งต้น อืม นี่อะไร ลูกว่าเปล่าลูกว่า นี่หลายคนยังไม่รู้นะ ถ้าเกิดสงสัยนะว่ามันจะเป็นต้นอะไร เบี้ยว อ่ะลูกว่า ใช่ลูกว่าจริงด้วย อืมใครชอบ เราชอบ เราปลูกไว้ต้นหนึ่งอร่อยอร่อย ชอบกินอะไรก็ปลูกกันนั่นแหละ นะ ในนี้มีต้น เนี่ยว่าเงี้ย ตัดกิ่งแล้วทิ่ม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 เข้า เราก็จะได้ อู้เราปักไว้เยอะแยะแต่แป๊ะเป็นลมเลย คือ เข้าใจป่ะ ถ้าปักไม่ติดปักใหม่ได้ เพราะอย่างที่บอกเราไม่รู้หรอกว่ากิ่งพันธุ์สมบูรณ์ไหม ใช่ไหม กิ่งพันธุ์สมบูรณ์ไหม เราไม่รู้ ก็ใช้ เนี่ย ทิ่มเอา เดี๋ยวบางทีปักสองสามกิ่งก็ไม่ติดก็มี ดินอาจจะเป็นกรดเป็นด่าง คือมันไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์ในการปลูกพืช เข้าใจใช่ปะ เราเห็นคลิปที่บอกว่า ทำคลิปแบบเรียกยอดวิวอ่ะ มันได้อยู่แล้วสบายมากเลยคลิปเรียกยอดวิว ปลูกผักชี วิธีปลูกผักชีให้ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์เห็นแล้ว <laughs> เห็นคลิปแล้ว คือคุณ ต้อง ยังไงดีอ่ะ คืออาจอ่ะอาจจะได้เมล็ดพันธุ์ที่ดีก็ได้อ่ะ เออเขาอาจจะมีเมล็ดพันธุ์ที่ดีอยู่ในมือก็ได้นะ เออ เราไม่ว่าหรอก มันก็เลยเกิดเลยก็เลยงอก แต่ส่วนมากพวกเราจะได้เมล็ดพันธุ์ที่ไม่ดี เราได้พวกเมล็ดพันธุ์ที่ด้อยคุณภาพเสื่อมคุณภาพมาเงี้ย เนี่ยปลูกเข้าไปกินยอดเอาปลูกไว้กินยอดนะเออยอดอ่อนๆเงี้ย มันมีสารต้านมะเร็งค่อนข้างสูง จิ้มเข้าไป อืม รีบไปออกการคายน้ำ อยากให้ทุกคนหามาปลูกมันติดง่ายด้วย ลงคลิปกันไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ลงไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก อืม เดี๋ยวพวกนี้ก็เป็นปุ๋ยฟ้าทลายโจรต้องปลูกเพื่อที่จะเอาไปทำอะไรบ้าง เอาไปทำน้ำหมักพืชขม น้ำหมักพืชขมนี่จะช่วยไล่แมลงได้เป็นอย่างดีเลย เข้าใจใช่ปะ โอ้โหเป็นเมล็ดพันธุ์แล้วนะ เนี่ยร่วงตัวไหนได้โคกงอก แต่กิ่งตัดปักชำได้นะจ๊ะ นี่ กิ่งแค่นี่ต้นนี้ก็เป็นต้นที่ตัดกิ่งปักชำนะ อันนี้มะตูมแขก กระเจี๊ยบนี่ของเราเอามาเรื่อยๆหวานแล้วก็งอกเห็นป่ะ ที่ปลูกเองน่ะที่เขาโตมาเมล็ดพันธุ์ค่อนข้างแข็งแรงสมบูรณ์เลย เอามาหวานๆไว้เนี่ย เนี่ยกระเจี๊ยบเนี่ยเอามาหวานๆไว้ เมล็ดพันธุ์ไหนแข็งแรงเดี๋ยวงอกมาเองอ่ะนี่งอกมาเต็มเลย ต้องเอาดินมากลบ รากจะถอนไปปลูกหมองไหนก็แล้วแต่แต่เรามีเยอะแล้ว กระชาย กระชาย อ้อย อ้อยอ้อยอ้อย อืม ใช่อ้อยไหมอ้อยดิอ้อยของสาวน้อยทำสวน นี่ของสาวน้อยทำสวน จิ้มจิ้มทิมทิมไหมอันไหนมีหมองก็จิ้มมาเนี่ยคะน้าเม็กซิโกต้นชายาต้นผงชูรสหรือมะละกอกินใบตัดกิ่งปักชำติดง่าย ปักปักทิมจิ้มไปกินยอดเนี่ยเต็มไปหมดแล้วเนี่ย ตัดแล้วมาทิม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 ติดง่ายมากเลย เด็ดยอดไปผัดคะน้าลวกจิ้มน้ำพริก แล้วแต่ความชอบ นี่ต้นถั่วถั่วฝักยาวตัดยอดปักชำได้หลายคนรู้แล้วแต่หลายคนยังไม่รู้ ตัดยอดแล้วก็มาจิ้ม เนี่ย อันนี้ไงตัดยอดแล้วมาจิ้มเห็นไหม เออ ตัดยอดแล้วมาจิ้มจิ้มไว้อันนี้ก็ตัดยอดมาจิ้มต้นนี้นี่ ต้นนี้ตัดยอดแล้วมาจิ้มไว้เดี๋ยวให้เขาเลื้อย แล้วก็สามารถ ออกผลผลิตให้เรา ได้เป็นอย่างดีเห็นไหมต้นพืชของเราที่เราปลูกเอง แล้วได้สายพันธุ์ดีๆ สายพันธุ์ โอ พี ต้องเก็บรักษา เพื่อเอาไปขยายพันธุ์ต่อ ทุกวันนี้หลายคนก็ เรามั่นใจว่า ผักชี ผักชีสะระแหน่ พวกที่เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ซื้อเป็นซองๆอ่ะ หลายคนนะดีใจมากเลยขึ้นมาแบบเนี้ยดีใจนะโอ้ยดีใจนี่ไงทำแบบเนี้ยบ่มมั่งทุบมั่งอะไรมั่งแช่น้ำมั่งไม่ต้องถ้าเมล็ดพันธุ์มันสมบูรณ์แข็งแรงไม่ต้องไปทำอะไรมันทั้งนั้นแหละ วันวานน่ะ สิบสิบปีที่ผ่านมาเมื่อก่อนสมัยก่อนนั่นฉีกซองวันวานไว้หลังบ้านนะผักชีต้นโตแข็งแรงมากต้นใหญ่ด้วยต้นอวบใหญ่ด้วย สิบหลังจากนั้นมา มันให้เราซื้อผักชีแพงๆกิน มันให้เราซื้อผักชีแพงๆกิน บำรุงยังไงก็ไม่ได้นะ ทั้งที่พวกเราเนี่ยรู้ดีอยู่แล้วว่า รู้วิธีการบำรุงพืช รู้ดีอยู่แล้วพวกเรารู้ดีอยู่แล้วว่า เราบำรุงยังไงถึงจะให้เขาแตกราก ทำให้รากเดินดีทำให้รากดูดธาตุอาหารได้ดีพวกเราอ่ะรู้วิธีกันหมด แต่ทำไมอ่ะไอ้เมล็ดพันธุ์ที่ซื้อพวกเนี้ยมันถึงได้เป็นแบบนี้ ต่อให้บำรุงดีขนาดไหนทุกระยะขนาดไหน ระยะสิบห้าวันสามสิบวัน ใส่ปุ๋ยบำรุงปุ๋ยอะไรแบบเนี้ย พวกเราอ่ะรู้ดีเนี่ยอย่างเงี้ย ดูสิ จะสองเดือนอยู่แล้วงอกงอกแงกแงก คิดดูดิ หลายๆยี่ห้อ บอกเลย เมล็ดพันธุ์ค่อนข้างด้อยคุณภาพ ถึงขั้นเสื่อมคุณภาพ แบรนด์ดังๆเนี่ย ไอคนเซ็นอนุมัติ กรุณาไป ลองเอาไปปลูกเด้สุ่มตรวจเด้ ฉีกซองมาตรวจเด้เอาเข้าห้องแลบดูซิ ทำไมเขาถึงได้บ่นกันจังเลยในกลุ่มคนรักการปลูกเนี่ย เขาบ่นกันเยอะมากนะเกี่ยวกับเรื่องเมล็ดพันธุ์ปลูกนู่นปลูกนี่ไม่งอกกุยชงกุยช่ายอย่างงี้ต้นหงต้นหอมอย่างงี้พวกเมล็ดพันธุ์น่ะที่เป็นเมล็ดพันธุ์น่ะ ส่วนมากเขาสั่งเป็นต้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 นๆนะอย่างกุยช่ายอย่างเงี้ยสั่งเป็นต้นๆมาจากอินเทอร์เน็ตเนี่ยใน แพลตฟอร์ม Lazada อย่างเงี้ย Shopee อย่างเงี้ยนั่นน่ะ อันนั้นคือดี ขยายพันธุ์ต่อได้ น้องเอเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์สี่เคยให้เรามานะเรา ปลูกไม่รอด <laughs> ตอนนั้นเราไม่ได้ใส่ใจอะไรมากมายเท่าไหร่ ไม่ได้สนใจที่จะ ดูแลเขา เนี่ย มาบ่นๆให้ฟังว่า เมล็ดพันธุ์มัน ไม่ค่อยจะสมบูรณ์ นี่กิ่ง กิ่ง อันนี้ก็ รากเดินแล้วพอแตกยอดแล้วเนี่ย กิ่งของ ของ ชะอมที่ตัดปักชำอันไหนที่ไม่ติดมันก็จะแห้งไปเห็นป่ะ เนี่ยพวกเนี้ยถ้าไม่ติดมันก็แห้งไปแต่ไอ้มองนู้นอ่ะติดหลายกิ่งแล้วมองนู้นอ่ะชะอมตัดกิ่งปักชำติด จะติดยากติดง่ายก็แล้วแต่กิ่งพันธุ์ เดี๋ยวตัดยี่ราขยายหน่อยเดี๋ยวไปจิ้มไว้ตรงเนี้ยมองเนี้ย พวก กะเพราโหระพาแมงลักยี่หร่าปลูกในกระถางเดียวกันได้ทั้งหมดอ่ะ เพียงแต่อย่าให้เขาเป็นดอกไม่งั้นเดี๋ยวดอกเขาผสมกัน คือเดี๋ยวมันจะผสมแล้วก็กลายพันธุ์ไงพยายามอย่าให้เป็นดอก แค่นั้นเองไม่ยากหรอก ลงคลิปกันไปเรื่อยๆนะกลุ่มคนรักการปลูกแล้วก็อย่าลืมลงคลิปแบบ <coughs> ถ่ายคลิปแนวนอนนะ ที่เราบอกให้ถ่ายคลิปแนวนอน ถ้าถ่าย short video ก็ถ่ายคลิปแนวตั้ง หลายคนเพิ่งจะเริ่มมาทำช่องเยอะแยะเป็นกำลังใจให้เรียนรู้ศึกษากฎระเบียบข้อบังคับของเขา หนึ่งพัน ซับ สี่พัน ชั่วโมงนะถึงจะเปิดสร้างรายได้ได้ขยันลงคลิปไปรัวๆคนไหนที่เริ่มเริ่มนะ เริ่มอัดคลิปทำช่อง YouTube ยังไม่มีคนเห็นยิ่งคนที่ยังไม่มีคนเห็นเนี่ยยิ่งดีเลย เข้าใจใช่ไหม ยิ่งช่องไหนที่แบบเพิ่งจะเริ่มทำแล้วยังไม่มีคนเห็นเนี่ยลงมันไปเลยวันละสามสี่คลิปห้าคลิปลงไปเลย เอาแบบรัวๆไปเลยถ่ายให้มันหมดทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ใน สวนของเราเนี่ยถ่ายมันทุกต้นเลย ถ่ายก่อนแล้วก็ถ่ายคลิปดึงความยาวของคลิปลากให้มันยาวๆเป็นหนึ่งชั่วโมงอ่ะมันจะได้สะสมชั่วโมงได้ไง ทำไปเรื่อยๆยิ่งคลิปเยอะช่องมันจะยิ่งลอยตัวพอลอยตัวแล้วก็มีคนเห็นช่องเรา เออ เข้าใจใช่ไหมเนี่ยมันเป็นระบบ ระบบของธรรมชาติของมนุษย์อ่ะ ของกลุ่มคนรักการปลูกที่เราบอกว่ากลุ่มพวกเราเป็นกลุ่มรักการปลูกแล้วก็กลุ่มเกษตรอินทรีย์เนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นกลุ่มใหญ่นะ ไปละหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตยังมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องไว้ไปตรวจสุขภาพร่างกายแล้วก็อย่าลืมตรวจสุขภาพดวงตาด้วยเด้อ เนี่ย ส่วนมากนะ มีน้ำหมักทั้งนั้นอ่ะมันก็มีแต่น้ำหมักอ่ะบ้านเรามีแต่น้ำหมักเราไม่มีพวกเอ่อ เราไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ยไม่มีไม่จำเป็นต้องใช้ปุ๋ยเคมีเลยเห็นไหมมันก็งามอ่ะ แค่ขยันใส่แค่นั้นเอง ยิ่งพวกเนี้ยที่เห็นอยู่ในวางบนพื้นปูนซีเมนต์เนี่ย อันเนี้ยเป็น เอ่อวงซีเมนต์กระถางที่วางบนพื้นปูนซีเมนต์ทั้งนั้นเลยไม่สามารถที่จะเจาะลงดินได้ด้วย มีอยู่ไม่กี่ต้นหรอกที่เจาะลงดินน่ะ สาม สามต้น ไปละเดี๋ยวจะตัดไอ้นี่ปักชำตัดยอดมาทิ่ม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 เดี๋ยวเราก็จะได้อีกเยอะเลย ไปละเด้อ แค่นี้นะ